คือ ตามหลักแล้วอะมันก็ต้องมีหลักฐานมายืนยันถูกไหมครับ ไม่ใช่นึก
ฐานอ่ะจังหวะแบบนั้นนะผมเอาจังหวะไหนไปยืนยันนะผมถามหน่อยดิ
นึกแบบ
ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะหลุดอ่ะ
ไม่ต้องไมกี้เรื่องหลักฐานไม่ต้องหรอกแต่ก็ยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่มีใครอยู่เมื่อเช้า
ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไรครับแต่แบบว่า
ไม่ใช่ไม่ยอมรับค่ะเพราะมันไม่มีจริง
หลังจบ cooldown หวังว่าคงจะได้เจอกันนะครับ
ๆครับ
ได้ครับ
คือปัญหา
ไม่พร้อมเล่นแล้วกันนะครับ
อ่างั้นก็หาเรื่องมาเลยครับ ถ้าคิดว่าหลังจบกูดาว
ว่าผม ไม่ปอดแหกนะครับบอกไปก่อนอ่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ครับรับหมดครับ
ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันครับมาใส่สูทแล้วมาพูดแบบเนี้ย
ก็ตามนั้นครับเพราะว่าเราก็ยืนยันไปแล้วแต่ว่ายังไงคุณก็ยืนยันที่จะตีอยู่แล้วอะใช่ปะล่ะ
ก็ตามนั้นเลยครับ ก็ไม่มีอะไรต้องคุยครับหลังบท cooldown แล้วเดี๋ยว ได้เจอนะครับแค่นั้นแหละ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะ
หวังว่าคงไม่ปอดแหกนะครับ
ไม่ครับไม่
โอ้โห
ตีมาหลายแก๊งแล้วครับพี่
โอเคตามนั้นเลยครับแยก
ตี
ไม่เคยอยู่
ย้ายเลยครับ
มาหลายแก๊งแล้วครับ
สักแก๊งเลย
ไปไปไปน้อง
ใจผมนิ่งแล้วพี่
แล้วตื่น
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ตายตายตัวตื่นตาย
ตาย
บังจอกูดิ
บอกถ้าจะให้หยุดเมื่อไรบอกตอนนี้มันสุดสุดสุดถ้าจะให้หยุดเมื่อไรบอก